ทำยังไงให้ลูกค้า search หาสินค้านะแล้วก็เจอ Product คุณอยู่ในหน้าแรกของ Google นะ rank แรกของ Google บน Search Engine นะครับเดี๋ยววันนี้มาลองทำให้ดูนะ ครับ สวัสดีครับผมบีมยานภัทรครับวันนี้ จะมาสอนวิธีการนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยค้นหาสินค้าแล้วก็เจอ Product คุณอยู่ในหน้าแรกของ Google มันมีสองอย่าง นะอย่างแรกคือคุณทำ ในส่วนของ เอส อี โอ นะครับ เอส อี โอ หรือที่เรียกว่า Search Engine Optimization นะ เอส อี โอ เขาทำกันยังไง เอส อี โอ ทำแบบนี้เข้า Google คือเวลาเขาค้นหาเนี่ยเขาก็จะ search หาอย่างเช่น ผมหา อ่ะ ผมหา แอร์ นะครับอยากได้ แอร์ อ่า แอร์เคลื่อนที่ นะฮะ พอพอพิมพ์คำว่า แอร์เคลื่อนที่ต้องเจออะไร คุณจะเจอเว็บไซต์ไง ของผู้ให้บริการนะอันนี้คือคือกดเข้าไปเนี่ย นะครับอันเนี้ยที่ขึ้นคำว่าโฆษณาเนี่ยเขาเรียกว่า Google Adwords อันนี้คือทำแบบเสียตังค์ ถ้าคุณคลิกปุ๊บ เจ้าของเว็บไซต์เนี่ยเสียตังค์ให้กับ Google ทันทีนะคลิกละกี่บาทอันนี้ไม่รู้อันนี้ก็เหมือนกันคำว่าโฆษณาเนี่ย นะถ้าคนที่ search หาเนี่ยมาคลิกเข้าไปปุ๊บเจ้าของเว็บไซต์นี้เสียตังค์ให้กับ Google ทันที โอเคไหมแต่คุณจะเห็นตรงนี้ไหมตรงเนี้ยมันไม่มีคำว่าโฆษณาเนี่ยเห็นไหม เขาเรียกว่า เอส อี โอ อันนี้ทำฟรี ทำด้วยวิธีไหน เดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่าให้ฟังเทคนิคการทำ เอส อี โอ นะมันต้องทำหลายขั้นตอนนิดนึงเพราะว่าเป็นการติดแบบฟรีไงของฟรีอะคุณของฟรีต้องทำยากหน่อยนะครับแข่งขันกันเยอะด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใจร้อนอ่ะอยากติดอยากทำอันนี้ ติดเลยพรุ่งนี้ นะตัวนี้เลยครับ ยิง แอด Google Adwords นะเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูว่าทำยังไงนะครับขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยากครับ นะวิธีการก็คือ สมัคร Google Adwords นะคุณก็พิมพ์เลยเข้า Google นี่แหละ นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Adwords เนี่ย คุณก็ลงทะเบียนนะฮะลงทะเบียนก็ป้อนอีเมล อย่าให้สอนลงทะเบียนแล้วไปหาดูเองแล้วกัน นะครับก็ลงทะเบียนนะ ล็อกอินเข้า Google Adwords เนี่ย ลงชื่อเข้าใช้ เห็นไหมมันก็จะคือผมล็อกอินไว้อยู่แล้วไงผมมีอีเมลนะเนี่ยฮะ บัญชีแต่ละอันนะผม ก็เลือกอ่ะผมเข้าบัญชีผม เห็นไหม วิธีการครับเวลาเริ่มต้นใช้งานง่ายๆกดคำว่าสร้างแคมเปญ ง่ายโคตรนะครับอันนี้ทำให้ดูแบบ เร็วๆเลยนะครับอ่ะมันมีให้คุณเลือกนี่นะว่าคุณจะเลือกลงแบบไหน นะครับจะโปรโมทเพื่อทำยอดขายนะครับเพื่อให้รับชมเว็บไซต์ อ่าอย่างนี้ก็ได้เข้าชมเว็บไซต์ อ่ะผมเลือกเข้าชมเว็บไซต์แล้วกัน นะจะสังเกตครับว่ามันจะมีให้เลือกประเภท นะคุณต้องการให้สืบค้นแบบแบบนี้ไหม สืบค้นแบบเฉพาะการค้นหาไหมนะหรือบางทีนะครับคุณอยากจะโปรโมท YouTube วิดีโอคุณก็มาเลือกวิดีโอซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปโปรโมท YouTube วิดีโอไปแล้ววันนี้ผมจะสอนทำ Search Engine ผมก็เลือกการค้นหา นะครับเลือกการค้นหาตรงนี้ใส่เว็บไซต์ ใส่เว็บไซต์ของคุณนะอ่ะ b social media co โอเค ใส่เว็บไซต์ของคุณไปซะนะครับ ดับเบิลยู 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 อ่า เห็นไหม หลังจากนั้นกดดำเนินการต่อมันง่ายๆ step มันง่ายของหมูหมูพี่น้องทำได้นะครับชื่อแคมเปญตั้งชื่อให้มันหน่อยจะได้จำได้นะครับ อันนี้อะไรเนี่ยอ่ะ ออกอ่ะ จะได้จำได้ นะครับอ่ะ test หนึ่งแล้วกันผม test ให้พี่น้องดูนะครับ นะ โอเคมันจะขึ้นตรงนี้นะขึ้นการ search ตรงนี้แล้วก็ขึ้นด้านข้างด้วยเอาไหมด้านข้างตรงนี้เอาไหมถ้าเอา ก็มันติ๊กให้แล้วถ้าไม่เอาก็เอาออกติ๊กออกแค่นั้นเองนะครับอ่ะผมเอา นะ location ที่ตั้งอันไหนประเทศไทยอ่า ง่ายๆนะครับภาษาภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเอาไหมนะก็สองภาษานี่แหละอ่ะงบประมาณเฉลี่ยงบประมาณ อันนี้คือป้อนงบประมาณต่อวัน คุณอยากให้มันคุณมีงบแค่ไหนอ่ะต่อวันคุณจะเฉลี่ยให้มัน ให้มันใช้เท่าไหร่ นะครับอ่ะสมมุติคุณมีงบวันละสามร้อยอ่ะใส่ไปวันละสามร้อย นะครับราคาที่คุณเสนอต่อคลิก cost per click นะครับมันมีแบบที่ตั้งขีดจำกัดไว้สูงสุด คุณจะตั้งไว้ไม่ให้มันเกินไง cost per click คือ cost per click คือมันมีคู่แข่ง จำได้ไหม มันมีคู่แข่ง ตอนที่ผม search ให้ดูเนี่ย แอร์อ่ะแอร์ตอนที่ผม search คำว่าแอร์เคลื่อนที่เนี่ย มันมีคู่แข่งนะ มันมีคู่แข่ง นะครับคนที่มาลง Adwords เหมือนกันเนี่ย มันมีคู่แข่ง คำว่าประมูลเนี่ย cost per click เนี่ยถ้าคู่แข่งเยอะ นะมัน ค่าคลิกมันอาจจะสูงมากนะนะครับ มันอาจจะสูงมากเป็นแบบ สิบบาทต่อคลิกเลยก็ได้อย่างเงี้ยเออคุณต้องการอยากจำกัดเพดานไว้คุณไม่สู้สิบบาทหรอก ปล่อยให้คนอื่นเขาสู้ไป คุณมี limit ไหวอยู่แค่เท่าไหร่ สมมุติสามบาทคุณกำหนดไว้เลยสามบาท นะครับนั่นคือเพดานกำหนดเพดานให้มัน นะอ่ะคราวนี้ส่วนขยายอะไรพวกนี้นะจริงๆนะถ้ามีมีเวลาก็นั่งใส่มันหน่อย นะส่วนขยายมันมีอะไรบ้าง นะ คือเป็นส่วนขยายเว็บไซต์ก็มีนะครับส่วนขยายที่ทำเป็นไฮไลท์ก็มี นะควรจะใส่นะส่วนขยายที่แบบเสร็จมาแล้วมีเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเงี้ยอ่ะ มีเบอร์โทรแบบเหมือนตรงนี้คือเว็บไซต์ใช่ไหม เออด้านล่างจะห้อยเบอร์โทรไว้ให้โทรได้อย่างเงี้ยฮะ นะคุณก็ไปใส่ส่วนขยายผมจะไปแบบเร็วๆนะจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ นะ เสร็จหน้านี้แล้วคุณก็กดบันทึก แค่นั้นเองนะ มันอยู่ที่ step ที่มาที่ step สองนะคุณดูไทม์ไลน์ตรงนี้ดิดูไทม์ไลน์เมื่อกี้คุณสร้างแคมเปญคุณตั้งชื่อแคมเปญใช่ไหมคราวนี้คุณต้องสร้างกลุ่มเป้าหมายแล้ว นะกลุ่มเป้าหมายนะกลุ่มเป้าหมายตั้งชื่อนะอ่ะ test นะครับ อ่า ตรงเนี้ย เอา keyword มาใส่นะครับป้อนวาง keyword บรรทัดละหนึ่งคำหรือหนึ่งวลี นะ บรรทัดละหนึ่งคำหรือหนึ่งวลี keyword คืออะไรคือคำค้นหาไง ก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมสอนวิธีการ ทำคำค้นหา สมมุติผมเอา keyword คำว่าปวดเกาแล้วกันนะ ปวดเกา นะครับ คุณมีกี่ keyword นะครับ มีกี่ keyword ก็เคาะเว้นบรรทัดใส่ไปนะผมเอาปวดเกาอันเดียวอ่ะ ลองทำให้ดูนะลองทำให้ดู อ่า กลุ่มโฆษณามีไหมจะจะคือคุณจะทำเพิ่มสองชุดไหม นะครับถ้าคุณจะทำเพิ่มสองชุดคือทำทีเดียวให้มันได้หลายๆหลายๆชุดอ่ะคุณก็กดกลุ่มเพิ่ม นะแต่ผมทำแค่ชุดเดียวทำให้ดู แล้วกดดำเนินการต่อ มันจะมา step สามแล้วเนี่ย step สามขั้นตอนการสร้างโฆษณาแล้ว สร้างยังไง ก็เนี่ยคุณเว็บไซต์คุณมีแล้ว เห็นไหม เนี่ยเว็บเว็บไซต์ถูกหรือเปล่าเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร นะครับ ใส่บรรทัดแรกเนี่ยมันโชว์ตรงนี้ให้คุณดูอยู่แล้วอ่ะดูแบบง่าย ง่ายมากนะครับ ใครที่ไปจ้างเขาลง Adwords เนี่ย คือ อย่าไปจ้างเลยทำเองดีกว่า นะครับอ่ะบรรทัดแรกบรรทัดแรกเนี่ยคือเราต้องมีแบบ เขาเรียกอะไร คือ wording มันต้องโดนนะ นะครับ wording มันต้องโดนเพราะถ้าเกิดว่า wording คุณอ่าอย่างเงี้ย คำว่า wording ต้องโดนเนี่ยคืออะไร ถ้าตรงเนี้ยหัวข้อตรงเนี้ย แอร์เคลื่อนที่ที่ดีที่สุดเย็นจัดสิบเจ็ดองศา ลมไกลหกเมตรถ้า wording ตรงนี้มันไม่โดน แล้วคู่แข่งเขา ทำ wording ได้โดนมากกว่า ลูกค้าไปคลิกของคู่แข่ง นะทั้งๆที่ Google มันเสนอมาพร้อมกันแต่ลูกค้าเลือกของคู่แข่ง ของคุณจะแพงกว่าคู่แข่งทันที เออนี่คือการบิดกันสู้กันมันสู้กันด้วยตรงนี้ นะเพราะถ้าเกิดคุณคิด keyword ได้แบบ ห่วยแตกมากไม่น่าสนใจเลยนะครับมันโชว์ให้กี่ครั้งเขาไปคลิกแต่คู่แข่งคุณแพ้คู่แข่งละ ของคุณจะแพงเลยคราวนี้คู่แข่งก็จะถูกไปเลย เพราะอะไรเพราะเขาถือว่าของคู่แข่งเนี่ยมีคุณภาพมากกว่า นะเขาให้เป็นแบบคู่แข่งชนะคุณของคู่แข่งก็จะถูกมาก นะ คอสต่อคลิกจะถูกมาก นะครับอ่ะผมมีชุดนี้นะครับที่ผมเตรียมไว้ อ่ะก็ใส่ไปก็ใส่ไป เออ นะครับบรรทัดแรกบรรทัดที่สองอ่ะบรรทัดที่สาม อ่ะบรรทัดที่สาม ปึ๊บ ตรงเนี้ย มันต้องสอดคล้องกับ keyword นะครับอ่ะ keyword ตอนแรกเนี่ยคุณใส่ผมใส่ keyword ว่าอะไร ผมใส่ keyword คำว่าปวดเกา จำได้ปะ ผมใส่คำว่า keyword คำว่าปวดเกาเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ต้องใส่คำว่า อ่าเดี๋ยวนะ ช่วยปวดเกาตรงนี้ด้วย นะครับเออมันต้องมี keyword ด้วย มันถึงจะปัง โอเคไหม นะครับ อ่ะจะใส่ลิงก์ที่สองตรงนี้ไหม เขาถามจะใส่ลิงก์ที่สองไหม เช็คดูเว็บไซต์ถูกเปล่า อ่าเว็บไซต์ถูกไหม อ่าทำให้ถูกต้องนะครับ อ่ะคำอธิบายส่วนที่สองละ คำอธิบายคืออะไร มามาดูตรงนี้นิดนึงมาดูใหม่ อันนี้คือ ที่เราทำเมื่อกี้ โอเคไหมอันนี้คือบรรทัดขยายความด้านล่างโอเคไหมครับมันจะมี title ด้านล่างคือ description คำขยายความ นะ step ต่อมาคือเราจะใส่คำขยายความตรงนี้ เออถ้ามีอยู่แล้วก็คือ ผมเตรียมไว้แล้ว นะครับก็จะก๊อปมาวางเลย เตรียมไว้แล้ว เหมือนเดิมเหมือนเดิม ส่วนอธิบายหนึ่ง เห็นไหมฮะ ได้ผลกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอธิบายสอง เออ โอเค ในส่วนของ description ผมก็จะใส่ keyword ลงไปด้วยมีคำว่าปวดเกาหรือยัง นะ ช่วยแก้ ปัญหา ปวดเกา นะครับ ยูริกสูงอันนี้ตัดออก เอออ่ะ งานวิจัยช่วยแก้ปัญหาปวดเกายูริกสูงได้ผลกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วกดบันทึก ก็จบขั้นตอนแล้วแต่ผมไม่บันทึกเพราะว่าทำให้พี่น้องดูเฉยๆ นะฮะเสร็จแล้วครับ นะครับเสร็จแล้วกดบันทึกตรงนี้ปุ่มนี้ก็ก็จบแล้วนะรอมันแอปพูฟประมาณหนึ่งวัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคนี้อย่าไปจ้างเขาทำอะไรทำเองเพราะว่าคนที่คิดไอเดียดีที่สุดอ่ะคุณรู้ว่า wording ไหนมันจะโดนที่สุดคือตัวคุณ คุณรู้ว่าอะไรที่ลูกค้าต้องการเห็นสองบรรทัดแรกแล้วอยากคลิกเนี่ย คือคุณ นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาไปจ้างเขาทำเนี่ย คืออย่างแรกเลย ต้องเลือกดูนิดนึงว่าเขาคุมเรื่องของค่าใช้จ่าย cost ต่อคลิกให้คุณหรือเปล่า เพราะบางทีเขาคิดคำที่แบบอะไรก็ได้ใส่ใส่ไปอย่างเงี้ยมันแพงผมบอกเลยมันจะแพงเพราะฉะนั้นคำมันต้องโดน มันต้องชนะคู่แข่ง เออพอคู่แข่ง search มาเนี่ยอ่ะ search มาปุ๊บมาเจอ จะเจอของเราเนี่ยต้องคลิกของเราก่อนอันนี้ถือว่า ของคุณมันจะถูกกว่าคู่แข่งทันทีนะสมมุติว่า ค่ามาตรฐานมันนะครับมันอยู่ที่คลิกละสามบาทอย่างเงี้ย เออถ้าเกิดว่า เขา search มาทีไรเจอของคุณคลิกแต่ของคุณเนี่ยของคุณอาจจะลงไปอยู่ที่บาทเดียวก็ได้ในขณะที่คู่แข่งเนี่ย อาจจะแพงกว่าสามบาทปาเข้าไปห้าบาทหกบาทต่อคลิกอย่างเงี้ย นะครับมันวัดกันตรงนี้นะเพราะฉะนั้นลองเอาไปฝึกทำกันดูนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดี ครับ